บทที่ 6 นะครับ การบริหารกิจกรรมตรวจสอบภายใน Structure of Internal Audit Function หน่วยงานควบคุมตรวจสอบภายในที่สายบังคับบัญชาได้แก่ได้ 3 ลักษณะได้แก่ Board of Directors Chief Executive Officer Audit Committee นี้รูปนี้จะเป็นรูป การจัดโครงสร้างองค์กรที่หน่วยงานตรวจสอบภายในรายงานต่อ กรรมการบริษัทนะครับ ก็จะมีกรรมการบริษัทอยู่ข้างบน แล้วผู้บริหารระดับสูงอยู่ตรงกลาง แล้วก็หน่วยงานตรวจสอบภายในจะอยู่ข้างๆ แล้วก็ล่างสุดจะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปของฝ่ายต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นหน่วยงานตรวจสอบภายในต่อผู้บริหารระดับสูง ก็คือคณะกรรมการ บริษัทจะอยู่ข้างบน ผู้บริหารระดับสูงจะอยู่รองลงมา แล้วก็ผู้ตรวจสอบภายในจะเป็น อยู่ข้างๆแล้วก็ล่างสุดจะเป็นผู้จัดการ ทั่วไปของฝ่ายต่างๆ ก็อันนี้จะเป็น ผู้ตรวจหน่วยงานตรวจสอบภายในมีสายการบังคับบัญชีขึ้นตรงกับคณะกรรมการตรวจสอบ คณะกรรมการบัญชีจะอยู่ข้างบน ผู้บริหารระดับสูงจะอยู่รองลงมา และ คณะกรรมการการตรวจสอบและหน่วยงานตรวจสอบภายในจะอยู่ข้างขวาอย่างนี้ แล้วก็ล่างสุดจะเป็นผู้จัดการ ทั่วไปของฝ่ายต่างๆนะครับ คณะกรรมการตรวจสอบหมายถึงกลุ่มของคณะกรรมการ การอิสระซึ่งไม่มีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียทางด้านการเงินและการบริหารงานกับบริษัท ประกอบด้วยบุคคลอย่างน้อย 3 คน 1 คนควรมีความรู้ด้านการเงินและการบัญชี แต่งตั้งโดยคณะกรรมการบริษัทหรือผู้ถือหุ้น ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบมีหน้าที่รับผิดชอบต่อบริษัทดังนี้ 1. สอบทานรายงานทางการเงินของกิจการ 2. สอบทานการระบบการควบคุมภายในและระบบ ตรวจสอบภายใน 3. พิจารณาคัดเลือกและเสนอแต่งตั้งผู้สอบบัญชี 4. สอบทานการปฏิบัติงานตามข้อกำหนดของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 5. พิจารณาการเปิดเผยข้อมูลรายงานของกิจการที่เกี่ยวข้อง 6. จัดทำการรายงานของคณะกรรมการการตรวจสอบไว้ในรายงานประจำปี กฎบัตร หมายถึง เอกสารที่เขียนขึ้นอย่างเป็นทางการหรือเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อสร้างความเข้าใจระหว่าง สำนักงานตรวจสอบภายใน ฝ่ายบริหาร และผู้ฝ่ายตรวจ เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ อำนาจหน้าที่ และความรับผิดชอบของการตรวจสอบภายใน